ไม่ต้องมานั่ง สงครามน้ำลายเสียเวลาเสียเวลา อย่าไปฟ้องศิลปินอย่าไปเอาเรื่องมาให้น้องฉัน แล้วถามหน่อยคุณ เอฟ ซี สมมุติมีสิบกลุ่ม กลุ่มสองกับกลุ่มแปดทะเลาะกันทำไงน้องต้องไปนั่งจัดการต้องไปนั่งจัดการและอีกคนนึงเสียความรู้สึกและอีกฝั่งนึงล่ะเข้าใจปะคือมันไม่ใช่เรื่องฉันบอกน้องตลอดเลยว่าหนูมีอะไรอยู่เฉยๆ เอฟ ซี ตีกันเป็นเรื่องของ เอฟ ซี อะไรที่ไม่พอใจจัดการความรู้สึกตัวเอง อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกไม่พอใจอ่ะคุณต้องจัดการกับความรู้สึกตัวเองไม่ใช่ไปบอกให้ศิลปินมาจัดการ ถ้าคุณรู้สึกไม่พอใจในคำพูดนี้คำพูดนั้นออกจากปากใครคุณไปจัดการคนนั้น ไม่ใช่บอกให้ศิลปินไปจัดการ ไม่ นะจ๊ะ อย่าไปเอาเรื่อง ของเราอย่าไปเอาความรู้สึกของเรามาให้คนอื่นจัดการความรู้สึกของเรา ที่คนอื่นกระทำ บุคคลที่หนึ่งคือเราบุคคลที่สองคือคนพูดบุคคลที่สามคือน้อง หนึ่งกับสองมีปัญหากัน ไม่พอใจในคำพูดหรือความคิดของกันและกันจัดการกันเองอย่าโยนไปให้บุคคลที่สามโอเค